บลิงก์ทั่วโลกเดือด คืนความยุติธรรมให้ลิซ่าแบล็คพิงค์หลัง วาย จี ทำเสียเรื่อง เป็นแฮชแท็กร้อนแรงจนติดแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฮชแท็ก ygletlisadoherwork และแฮชแท็ก justice for Lisa ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่บลิงก์ทั่วโลกต่างออกมาเรียกร้องถึงความยุติธรรมให้กับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์เนื่องจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ได้ออกมาแถลงว่าจะไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ใดๆ ในขณะที่ลิซ่านั้นอยู่ยุโรป เพราะกลัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้ ซึ่งในแฮชแท็กดังกล่าว ต่างมีบรรดาแฟนคลับที่ได้นำภาพของสามสาวอย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ที่ตอนนี้อยู่ยุโรปกันหมดแล้ว แถมยังได้ออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่แต่ละคนนั้นเป็น brand ambassador อยู่ด้วย ตัดภาพมาที่สาวลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวในวง ที่ค่ายไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ ครั้งนี้แฟนๆ ต่างพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่า วาย จี เตรียม